ครับ ก็สวัสดีครับ เพื่อนๆ นะครับ ผู้ที่ติดตามรับชมนะครับ หนุ่มหน้ามนคนยโสนะครับ ในช่องนักสู้ ป.6 sk นะครับ มื้อนี้นะครับ ผมก็สิพาพี่น้องมาซ่อมรถเกี่ยวนะครับ ตอนนี้เป็นรถเกษตรนะครับ ช้างน้อยเจ้าพลังนะครับ รถคันนี้ก็มาจากสารคามนะครับ จากสารคามครับ ยาวมาจนฮอดยโส คำเขื่อนแก้วนะครับ เอามาซ่อมนะครับ รถคันนี้เพิ่งได้ 2 ปีนะครับ ปัญหานะครับ ที่เพิ่นจะมาซ่อมก็คือหนึ่ง นี่ครับ สายพานตู้เนี่ย ได้ 14 15 ไร่ก็เด่นออกนะครับ ฟงออกนะครับ แต่กะเบิ่งแล้วคือรอกตัวนี้บ่ตรงนะครับ แล้วก็ข้อนะครับ เขาติดข้อ เขาเป็นก้อนนะครับ แล้วก็ดาวนะครับ ตอนนี้ก็รถก็เพิ่งมาเมื่อวานนะครับ ตอนนี้กำลังตัดโซ่ข้อนะครับ สำหรับโซ่ข้อ เห็นบ่น้อนะครับ ตัวนี้ก็เป็นข้อต่อเคิ่งข้อกับเต็มข้อนะครับ สำหรับการตัดโซ่ข้อนะครับ ถ้าพี่น้องท่านใดที่ยังบ่เคยตัดก็ให้ตัดทีละข้างนะครับ ตัดข้างนี้แล้วนะครับ เห็นบ่น้อ มันย้อนแสงนะครับ ตัดข้างนี้แล้วก็ตัดแล้วก็ต่อหาก่อนนะครับ อย่าตัดทั้งสองข้างพร้อมกันนะครับ ถ้าตัดทั้งสองข้างพร้อมกัน เราจะได้เอาเชือกผูกไว้มันเฮ็ดยากนะครับ เราก็ตัดทีละข้าง แล้วก็ตัดแล้วก็ต่อเลยนะครับ ต่อไปเลย แล้วก็จั่งไปตัดอีกข้างหนึ่งนะครับ มันก็จะเฮ็ดให้เราเฮ็ดได้ง่ายขึ้นนะครับ ถ้าเราไปตัดสองข้างพร้อมกันแล้วโซ่มันจะตกนะครับ มันจะหลุด ก็คือเทคนิคง่ายๆ นะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดที่ยังบ่เคยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ต้องเบิ่งอีกนะครับ ว่ามันเป็นหยังคือสิดึงเข้าบ่ขึ้นนะครับ เพิ่นว่ามันดึงเข้ามากองไว้แถวคอเนี่ยครับ แล้วก็เวลานั้นก็ตีเข้าตู้ครับ ตีไปเป็นก้อนนะครับ เฮ็ดให้ตู้อืดนะครับ ก็สิได้เบิ่งในลำดับต่อไปนะครับ เพิ่นก็อยากให้แล้วภายในอาทิตย์หนึ่งนะครับ ก็มาลองเบิ่งนะครับว่าสิทันตามกำหนดบ่ ขอบคุณนะครับที่รับชมและติดตามนะครับ ถ้ารับชมตอนต่อไปครับผม